สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Gearlaxy Podcast นะคะ จัดทำโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ อันนี้ขอแนะนำเบื้องต้นนะคะ ชื่อพี่ชุติมาสุดประเสริฐ หรือน้องๆ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เรียกกันว่าพี่ป้อมนะคะ พี่จะดูแลเรื่องงานกยศของคณะนะคะ เบื้องต้นเราจะมาคุยเรื่องงานกยศของคณะวิศวะนะคะ เนื่องจากว่างานกยศของคณะวิศวะมีรายละเอียดเยอะ พี่ก็เลยแบ่งเป็น part สี่ part นะคะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆ วันนี้ part แรกนะคะ เราจะพูดคุยแนะนำเบื้องต้นทำอย่างไรน้องๆจะกู้กยศได้นะคะ กยศสำหรับน้องปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะคะ น้องปีหนึ่งเข้ามาใหม่ นิสิตมีสิทธิ์ยื่นกู้กยศแต่ว่านิสิตต้องตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองก่อนว่าสิทธิ์ของตัวเอง สาขาที่เรียน คณะที่เรียนได้รับสิทธิ์ในการกู้กยศหรือไม่นะคะ ในการตรวจสอบสิทธิ์น้องต้องเข้าไปที่งานกยศของ ดี เอส แอล นะคะ กยศเบื้องต้นคุณสมบัติของผู้กู้เราจะแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะผู้กู้นะคะ ลักษณะที่หนึ่งคือนิสิตที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ลักษณะที่สองคือสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก ซึ่งมีความชัดเจนของการผลิตกำลังคนและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ลักษณะที่สามจะเป็นลักษณะของสาขาวิชาขาดแคลนและสาขาวิชาที่กองทุนส่งเสริมให้เป็นพิเศษนะคะ ลักษณะที่สี่อันนี้เป็นของนิสิตปโท นิสิตปโทสามารถมีสิทธิ์ยื่นกู้กยศได้แล้วนะคะ แต่ผลการเรียนระดับปริญญาตรีต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เรามาคุยถึงสิทธิ์การกู้ยืมกัน สิทธิ์การกู้ยืมกันนะคะ จะแบ่งเป็นสองอย่างให้น้องเข้าใจง่ายๆ อย่างที่หนึ่งครอบครัวเงินรายได้ครอบครัวของน้องต้องไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี อันเนี้ยน้องจะได้รับค่าครองชีพกับค่าเทอมด้วย แบบที่สอง เงินรายได้ครอบครัวเกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี อันนี้น้องจะเบิกได้เฉพาะค่าเทอม ค่าครองชีพรายเดือนไม่ได้นะคะ น้องปีหนึ่งเข้ามาใหม่ เราจะแบ่งน้องออกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือน้องผู้กู้รายใหม่ ซึ่งไม่เคยยื่นกู้เลย กลุ่มที่สองคือน้องที่เคยยื่นกู้มาตั้งแต่มัธยมศึกษาหรือสถาบันเดิมนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ น้องปีหนึ่งส่วนมากจะถามว่าหนูกู้ใหม่ แต่หนูอยากได้ค่าครองชีพ ค่ารายเดือนด้วย ทำได้ไหม อันนี้อยู่ที่การพิจารณาจากเงินรายได้ครอบครัวเป็นหลัก หากเงินรายได้ครอบครัวเกิน สามแสนหกหมื่น บาท น้องจะได้เฉพาะค่าเทอม ไม่สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ อันดับแรกและสำคัญมากๆสำหรับเด็กวิศวะนะคะ คือน้องจะต้องเข้ามาเป็นเพื่อนในกลุ่ม Facebook กลุ่ม Facebook ชื่อกลุ่มว่าทุนการศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร กลุ่มนี้จะไว้ใช้ประชาสัมพันธ์ข่าวสารของเด็กกยศนะคะ ของเด็กเฉพาะเด็กวิศวะ รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กวิศวะจะอยู่ในกลุ่มเพจนี้นะคะ เมื่อน้องๆนะคะ ติดตามเพจกยศเรียบร้อยแล้ว เพจทุนการศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้น้องๆนิสิตที่ยังไม่เคยยื่นกู้กยศเลย นั่นคือนิสิตรายใหม่นะคะ เข้าไปขอรหัสผ่านใน mobile app กยศ Connect นะคะ วิธีการง่ายๆที่จะเข้าไปขอรหัสนะคะ นิสิตเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าขอรหัสผ่านกยศก็จะปรากฏมาให้นิสิตได้เลือก ขอรหัสผ่านเข้าสู่ระบบ ดี เอส แอล เพื่อเตรียมการยื่นกู้โดยผ่านแอปพลิเคชันกยศ Connect เมื่อนิสิตได้รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญนะคะ ห้ามลืมรหัสผ่าน หากกรณีเกิดลืมรหัสผ่าน จะเกิดความยุ่งยากกับนิสิต นิสิตต้องติดต่อสำนักงานใหญ่โดยตรง และใช้ระยะเวลานานกว่าจะได้รหัสอันใหม่มานะคะ ย้ำเตือนนะ ห้ามลืมรหัสผ่านสำหรับน้องกยศนะคะ นิสิตมัธยมเป็นประเภทต่อเนื่องรายเก่าที่ย้ายสถาบันการศึกษา อันนี้ไม่ต้องเข้าไปขอรหัสผ่านในระบบแล้วนะคะ เพราะรหัสผ่านน้องจะได้ติดตัวมาตั้งแต่มัธยมแล้วนะคะ ต่อมาเราจะพูดเรื่องการทำจิตอาสาสำหรับน้องรายใหม่กับน้องรายเก่าที่เป็นสิทธิ์ยื่นกู้มาตั้งแต่สถาบันการศึกษาเดิมนะคะ น้องรายใหม่ที่เข้ามาใหม่ กยศอนุญาตให้ใช้จิตอาสา สาม ชั่วโมงนะคะ น้องรายเก่าที่มาจากสถาบันการศึกษาเดิม น้องจะต้องมีใบรับรองจิตอาสามาจากโรงเรียนเดิมนะคะ ในการส่งชั่วโมงจิตอาสานะคะ ต้องเป็นจำนวนที่ไม่น้อยกว่า สาม ชั่วโมง ส่งผ่าน Google Form อันนี้ข้อมูลต่างๆ น้องติดต่อได้ได้ในเพจทุนการศึกษาคณะวิศวะนะคะ เราจะแจ้งรายละเอียดไว้ให้ การส่งทุกอย่างเราจะมีแบบฟอร์ม มีตัวอย่างชี้แจงนะคะสำหรับแนวทางการทำจิตอาสาสำหรับน้องรายใหม่ที่เข้ามา นั่นคือการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมอย่างเช่นการบริจาคโลหิต กิจกรรมช่วยเหลือสถานที่ราชการ อย่างเช่นตามโรงพยาบาล ตามวัด ตามหน่วยงานราชการต่างๆนะคะสำหรับเบื้องต้นใน part ที่หนึ่งขอจบเท่านี้ เราจะติดตามใน part ที่สอง เกี่ยวกับการเตรียมเอกสารการยื่นกู้กยศใหม่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube Engineering NU ให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ